และนี่คือเครื่องชงกาแฟ VISACREM OTTIMA SHOT Timer สอง จี จากประเทศสเปน ซึ่งสเปคโดยรวมนะครับของเจ้าเครื่องนี้นะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับ VISACREM OTTIMA ในรุ่นทอนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่งเอาไว้ส่องช็อตกาแฟ ซึ่งตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น และนอกเหนือไปจากนั้นนะครับในครั้งนี้จะมีการอัปเกรดขึ้นไปก็คือตัวนี้นะครับจะมี shot timer ให้เราด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในการจับเวลาในการสกัดนะครับทำให้การสกัดของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ไม่ต้องคอยมาหาจับนาฬิกานะครับจับเวลาต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็จะอำนวยความสะดวกให้แก่เราได้อย่างมากเลยเนาะมีทั้ง shot timer นะครับไฟ แอล อี ดี ส่วนเรื่องการรองรับจำนวนแก้วต่อวันอันนี้หายห่วงเลยครับเพราะยังไงก็สามารถชงได้อย่างต่อเนื่องยาวนานแน่นอนครับผม ส่วนฟังก์ชันการตั้งค่าระดับน้ำกาแฟสำหรับชงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เราปิดเครื่องก่อนครับ จากนั้นนะครับให้เราใช้นิ้วนะครับกดปุ่มที่ห้าก็คือปุ่มสุดท้ายนะครับ ที่หัวฝั่งซ้ายอย่างนี้นะ จากนั้นนะครับเราทำการเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับโดยที่นิ้วของเรายังกดค้างอยู่ที่ปุ่มเดิมนะครับ จากนั้นถ้าสังเกตแล้วว่าไฟติดขึ้นมาครบแล้วนะครับให้เราลองเช็คดูนะก็คือลองกดดูแบบนี้ถ้าเกิดว่ากดแล้วเครื่องไม่ทำงานแสดงว่าเราเข้าโหมดการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรานำกาแฟที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับใส่เข้าไปเพื่อตั้งค่าได้เลยครับ ทีนี้นะครับเราจะเลือกปุ่มไหนขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วกาแฟถ้าเป็นตอนนี้ที่ผมใส่เข้าไปก็เป็น double shot ให้เราเซตไว้ที่ปุ่มสองแบบนี้กดค้างนะครับรอให้เครื่องทำงานแล้วค่อยปล่อยมือนะอ่า หลังจากที่เราได้ระดับน้ำที่ต้องการแล้วนะครับเราก็กดหยุดซ้ำที่ปุ่มเดิมนะครับเพียงเท่านี้เครื่องก็จะจดจำการตั้งค่าของเราแล้วครับ หลังจากที่เราตั้งนะครับหัวทางฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลยก็คือเครื่องเขาก็จะจดจำให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราตั้งค่าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมเลยก็คืออย่าลืมกด save ด้วยนะครับซึ่งวิธีการ save การตั้งค่านี้ก็คือปิดเครื่องครับ หลังจากนั้นก็ให้เปิดอีกรอบหนึ่งเพื่อใช้งานต่อเนื่องได้เลยครับ ฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับทำความสะอาดหัวชงนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีระบบที่เราเรียกกันว่า Auto Black Flush ก็คือสามารถนะครับล้างเครื่องหรือล้างหัวชงเนี่ยได้อย่างอัตโนมัติเลย ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเตรียมตัวก้านชงตัวนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งก็คือตัวนี้ที่เราเรียกกันว่า blind filter นะครับหรือ filter ตันนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการถอดอันเก่าออกนะครับวิธีการก็คือให้เรางัด ตัวนี้นะครับเข้าไปที่ร่องด้านข้างนี้นะ เมื่อถอดออกมาแล้วนั้นนะครับ เราก็จะสามารถใส่ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะมีอุปกรณ์อีกสองอย่างก็คือแปรงล้างหัวชง แล้วก็ผงล้างหัวชงนั่นเองนะครับ วิธีทำยังไงนะครับ ก็คือเริ่มต้นเลยก็ให้เรากดนะครับแมนนวลนะ เราก็นำแปรงล้างหัวชงนะครับ เข้าไปขัดล้างนะครับ ในส่วนที่เราต้องการจะทำความสะอาด เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้ตัวผงล้างนะครับ ตักขึ้นมาในปริมาณที่แบบไม่ต้องเยอะมากนะ ตัวนี้นะครับก็คือแปรงล้างหัวชงเนี่ยด้านปลายนะครับ จะมีช้อนไว้สำหรับตักผงล้างนะครับ ตักขึ้นมาแล้วเราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราทำการใส่ผงล้างหัวชงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำใส่เข้าไปในเครื่องได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดปุ่มที่ห้าหรือปุ่มแมนนวลตัวนี้ค้างเอาไว้ ทำการกดที่ปุ่มค้างไว้นะครับ รอจนไฟกระพริบขึ้นมาในลักษณะนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่โปรแกรมเรียบร้อยแล้วครับ โดยการทำงานของเครื่องนะครับ ก็จะทำออโต้แบบนี้ไปทั้งหมด สิบห้า ครั้งด้วยกัน ตัวนี้เลยจึงทำให้เราเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นเวลาที่เราใช้งานนั่นเองครับผม และถ้าหากสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Caffa Coffee Maker ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ